สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อจ้า วันนี้มาส่งพี่เอสทำงานเด้อจ้า พี่เอสเข้า 7 โมง วิ่งแทบไม่ทัน เพราะว่าวันนี้แม่เอ็มม่าต้องใช้รถนะ ก็เลยมาส่งลูกชายก่อน มารับทีหลังจ้า
ในระหว่างทางก็จอดให้ชมวิวงามๆ นะจ้ะ แถวนี้ยังเป็นหิมะยังไม่ละลาย เพราะว่ามันจะหนาวกว่าแถวที่บ้านแม่เอ็มม่าอยู่เนาะ เนี่ย เป็นหิมะเก่าเห็นไหม มันเป็นเปื้อนๆ ดำๆ หิมะสกปรก หิมะเก่า หนาวกว่าบ้านแม่เอ็มม่ามากตรงนี้จ้ะ ว่าพี่เอสทำงานอยู่ใกล้ๆ ในเมืองมอนเดอร์นี่แหละเนาะ ตอนนี้ก็ 7 โมง 7 โมงเช้าจ้ะ 7 โมงกว่าๆ เพราะว่าพี่เอสเข้างาน 7 โมงจ้ะ ว้าย ไปแล้วหนาว ว่าใส่รองเท้าหนาฮ้อนมาก
ขากลับก็แวะซื้อขนมที่จะไปซ่อนไว้ต้นไม้ ซ่อนไว้อะไรแบบให้เอ็มม่าเก็บเนาะจ้ะเนาะ ก็แวะมาซื้อร้านกีวีก่อน ก็จะมาดูดอกไม้สีชมพู ไม่ใช่สีชมพู โอ้ย ดอกไม้สีเหลืองจ้า บ่งบอกว่าเป็นวันที่ไข่เกิดใหม่อะไรประมาณนี้ เกี่ยวกับ påske อีสเตอร์เนาะจ้ะ ภาษาไทยเนาะ อังกฤษก็ได้ อันแรกอะ ดอกไม้บ่ซื้อดอก เพราะว่าที่บ้านมีอยู่ ก็มาซื้อไข่นี่จ้ะ ซื้อไข่มันจะเป็นไข่เป็นช็อกโกแลตเนาะจ้ะ เอาไปซ่อนให้เอ็มม่า เอาไปสองกล่อง ปีนี้ว่าจะไม่ทำเยอะนะ เพราะว่าจะกลับเมืองไทยแล้ว แต่เอ็มม่าบอกว่าอยากไปทำกับเพื่อนที่ไทยด้วย แต่ว่าก็เลยจัดให้จ้ะ จะได้กับฟิลิปปาเนาะ จะได้จัดไปเก็บกับฟิลิปปา เนี่ยก็จะประมาณนี้จ้ะ ขนมไข่ อันนี้ไข่ ขนมไข่ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะมีแต่ช่วงอีสเตอร์ได้จ้ะ ขนมช็อกโกแลตแบบเนี้ย เนี่ยก็ของซื้อไม่เยอะจ้ะ ซื้อแครอทให้สัตว์เลี้ยงด้วยนะ กะตั้งใจจะมาซื้อไข่ เห็นบ่จ้ะ โล่งไม่มีอะไรเลย ไข่ไม่มีเลยจ้ะ แล้วก็จะมาซื้อดอกไม้จ้ะ ดอกไม้ แล้วก็จะเป็นซื้อพวกถั่วลันเตา พวกแตง พวกแครอท แล้วก็เรดิชอะไรนี้ไปให้ญาติจ้ะ ไปฝากญาติที่เมืองไทย น้องนุ่ง ใครอยากได้เนาะจ้ะเนาะ ไปฝาก เอาไปปลูกดูว่าจะขึ้นบ่ หลังจากนั้นก็ออกมาจากร้านเมื่อกี้จะมาเข้าร้านใหม่ด้วยจ้ะร้านนี้ก็คือร้าน บุญพรีสจ้ะตั้งใจจะมาซื้ออะไร ตั้งใจจะมาซื้อ ไข่ด้วยจ้ะเด้อ เมื่อกี้ไปคีวีก็ไม่มีไข่นะลองมาดูร้านบุญพรีสจะมีไข่ไหม ก่อนดูไข่ก็พาดูดอกไม้เหลืองๆสวยงามนะจ๊ะน้อยก็จะมีเหลืองเข้มเหลืองอ่อนจ้ะก็จะมีดอกไม้แดงแซมหน่อยๆนะจ๊ะอันนี้เขาก็จัดใส่แก้วสวยงามเลยจ้ะ เนี่ย จากนั้นก็มาซื้อขนมอันนี้จ้ะขนมครูรุสเสียงอาจจะไม่ออกนะจ้ะเด้อไปกินกันช่วงวันหยุดอีสเตอร์เนาะจ้ะเนาะกินสังสรรค์ให้มันอ้วนไปเลยราคา55โครนต่อถุงจ้ะก็ประมาณ100 150 160 บาทนะจ๊ะในโซนนี้จะเป็น ขนมเป็นเค้กแช่แข็งจ้ะ เนี่ยอันนี้เขาก็บอกว่า God påske ก็สุขสันต์วันอีสเตอร์จ้ะ เสร็จแล้ววันนี้ก็มาจ่ายตังค์จ้ะก็จะวันนี้ก็จะไม่ไปตรงที่พนักงานเขายืนอยู่แล้วจ้ะมาจ่ายเอง แต่ถ้าของเยอะแม่มาจะให้พนักงานเขาคิดตังค์ให้เพราะว่าขี้เกียจก้มขี้เกียจเงยเนาะจ้ะเนาะ ว่ากลัวคนความดันสูงความดันต่ำ <laughs> อันนี้ก็ได้ อะไร ห่อของขวัญกระดาษห่อของขวัญลดราคา ทีนี้ก็ลืมกระเป๋าตังค์จ้ะเพราะว่าจ่ายร้านเมื่อกี้เสร็จเนาะก็เอากระเป๋าตังค์น่ะใส่ในถุงของถุงสินค้าด้วยจ้ะลืมอยู่ในรถมาเบิ่งว่าสิเฮ็ดจังใด
Nei. Hvor skulle ikan
บอกเขาว่าเธอฉันลืมกระเป๋าตังค์ฉันทำยังไงตอนนี้ ฉันแบบปิ๊บปิ๊บปิ๊บของสินค้าน่ะ ที่โค้ดน่ะ เสร็จแล้วนะ ฉันวิ่งไปเอากระเป๋าตังค์ได้ไหมได้ไม่มีอะไรเขาบอกไงแม่มาก็เลยวิ่งใช้พลังนินจาจ้ะ เออน้ำหนักลดไป2 ขีดนะจ้ะ เนี่ยมาดูซิวันนี้หมดไปเท่าไหร่ หมดไป572โครนจะประมาณ 1,600 บาทบ้านเฮานะจ้ะเสร็จแล้วก็เอาของไปเก็บลืมไข่จ้ะตั้งใจมาซื้อไข่แต่ลืมไข่ก็เลยกลับเข้ามาซื้อใหม่จ้ะก็มีราคาช่วงนี้ก็ มันขาดตลาดนะจ๊ะเนาะก็เอาไปเมื่อกี้2แพ็คจ้ะอันนี้แพงบ่เอาจ้ะยิ่งเป็นไข่ที่มาจากฟาร์มแบบฟาร์มบริสุทธิ์ผุดผ่องออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยยิ่งแพงจ้ะ ก็บ๊ายบายด้วยสิ นี่นานๆหน่อย แล้วก็สับหน้ากล้องไปเห็นข้างหน้านะลูก เออช้าๆกล้องช้าๆเออ ซื้อของเสร็จก็กลับบ้านจ้ะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็รับเอมม่าเข้าในเมืองจ้า นี่แหละถึงได้มาส่งพี่เอสเพราะว่าแม่เอมม่าต้องใช้รถเข้าไปในเมืองนะรถพี่เอสซ่อมจ้ะ แล้วทีนี้พอซื้อของเสร็จก็ไปนัดเจอกันกับน้ำหวานในเมือง พอดีน้ำหวานแฟนน้ำหวานกับฟิลิปปากลับไปนอนก่อนก็เลยมาพร้อมกันกับเอมม่าแม่เอมม่า
เข้าไปมะนาว อ้าอ้าอ้าอีกา มาถึงในเมืองแล้วจ้ะ ก็มาร้านเอเชียก่อนเนาะ เห็นไหม ร้านเวียดไทยไม่ใช่เวียดนามนะ <laughs> ว่าคนไทยมาซื้อเยอะ โอ้ยมีอะไรมั่งเนาะจ้ะนี่ อุ้ยมะนาว มะนาวโล 35เองจ้ะบักนาวก่อนเด้อถูกมากเนี่ย35โคน จะซื้อชมพู่เนี่ยเพราะพี่เออยากกินชมพู่นี่แหละ หนูเอาอะไรอ่ะ หลบหลบเปิดประตูให้นะเขาหน่อย ไม่เปิดประตูให้เหรอลูก จะออกไปอ่ะ เออ ซื้อมะยม มะยมด้วย โอ้ยบักม่วง มะม่วง มะม่วงสอตัวนี้เอ็มม่า เปรี้ยวขนาดนี้เนี่ย ที่เราจะไป
อันนี้เจอเห็ดเข็มทองลดราคาจ้ะ ถ้าซื้อ3แพ็คนี่จะเป็น เนี่ย3แพ็ค55โคนจะประมาณ150 บาทเนาะ
เขาจะเอาอะไร
จะมีกระเจี๊ยบ มีมะระ มี อย่างเนาะมะม่วง
ไปเขามาซื้อเดี๋ยวเขาจะ
มะปรางมาจ้ะ โซนนี้โซนอยู่ตรงเคาน์เตอร์เขาขนมอันเนี้ยมีอร่อยจ้ะ ขนมไทย อันนี้เอมม่าเป็นคน เอาของขึ้นไปจ่ายว่าเท่าไหร่ แปลกใจมันไม่เห็นบิลจ้ะพี่น้องปกติบิลเขาจะใส่ถุงให้เรานะเขาจะไม่ได้ถามนะเขาจะใส่ถุงหิ้วที่ใส่ของให้เราเลย จากนั้นก็มาห้างรูสบีต่อจะมาซื้อลิปสติกให้เพื่อนแม่ เพื่อนแม่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนป.1นั่นเลยจ้ะจนอายุเยอะแล้วแก่ทั้งสองคนแล้วยังเป็นเพื่อนรักกันอยู่จ้ะเขาบอกว่างวดก่อนซื้อไปฝากเป็นสีชมพูหรือบานเย็นรอบนี้ก็เลยมาซื้อเป็นสีแดงเพราะเขาบอกว่าขอเป็นสีแดงว่าสั้นมันจะมีแดงแดงเข้มขวามือแล้วก็แดงแจ๊ดแม่มากก็เลยเอาแดงแจ๊ดให้เพื่อนจะสีแดงแจ๊ดสวยงาม อันนี้เอมม่ามาเลือกหมวกงามจ้ะ
ไม่บ่เอาไม่สิกลับบ้าน
เพื่อนบอกว่าอยากได้หมวกอยู่แต่แม่บอกว่าไม่เอาไปซื้อที่เมืองไทยดีกว่า
ดูของลดราคาเผื่อหนูอยากได้ลูกกางเกงนะเอ็มม่า เรามีไหมเสื้อกางเกงอะที่ป้ายแดงไปว่ามันลดราคา ไปค่ะคนสวย นางแบบอย่าง ก็ได้ชุดว่ายน้ำจ้ะเอ็มมาได้ชุดว่ายน้ำแล้วก็เสื้อนะจ๊ะเนาะเพราะว่าจะไปว่ายที่เมืองไทย อุตส่าห์ว่าจะไปซื้อที่เมืองไทยนะ จะได้จ่ายเงินบาทจะได้ถูกเนาะ อดใจไม่ไหวเนี่ยเขาก็จะมีนี่แหละจ้ะเทศกาลอีสเตอร์เขาก็จะมีกระต่ายนะจ๊ะเนาะกระต่ายเขาก็จะแจกขนมนะตะกร้านะมีขนมน้อยนึงจะให้เด็กน้อยเป็นลูกอมอะไรนี่แหละ บอกให้เอ็มม่าไปถ่ายด้วยเอ็มม่าเริ่มเป็นสาวแล้วบ่ไปว่าซ่านแม่ละอุตส่าห์อยากถ่าย จากนั้นก็มากินอาหารรอพีเอสจ้ะเพราะพีเอสบอกว่าเลิกงานประมาณ3 โมงหรือ4 โมงแลง น้ำหวานแล้วก็เอ็มม่าก็มากินแต่แม่เอ็มม่าไม่เอาอะไรจ้ะเพราะว่าผอมแล้ว <laughs> กินเสร็จจากนี้ก็จะไปรับพีเอสจะลางจะนะพี่น้อง ขับไปครึ่งทางนึกขึ้นได้ว่าต้องรับลูกกลับมารับลูกอีก
เออเออเดี๋ยวรออยู่บ้านนั่นแหละจ้า เอาอยู่เอสตรอเบอรี่นี่ ไปนั่งหน้ากับพีเอสไหมล่ะ ไปไหมเออมันอยากนั่งกับอ้ายเพื่อนไปนั่งกับพีเอสไป นะพวงให้พี่บานเอาของไปก่อนลูก เอาไปเบาหวานมาแล้วเปรี้ยว มันถือ30 คน เป็นสาวแล้วเนาะฉันนิ่งแก่ละ สีปากรองลิปสติกเขาอันนี้สีแดงเข้มแต่ก็สวยอีกแบบ แล้วก็มาดูพีเอสในความเอ็นดูของน้อง เอ็นดูน้องก็จะขับรถไปตบหัวคุยกับน้องไปจ้ะพีเอสจะไม่แกล้งน้อง แต่พี่ออนจะชอบแกล้งน้องบังคับน้องจ้ะแต่ก็คือถึงจะบังคับ แต่ก็รักกันทั้งสอง ก็รักน้องทั้งสองคนนั่นแหละจ้ะเพียงแต่ว่าแสดงออกไม่เหมือนกันเนาะ
เอาเบาถุงผ้าติ ฮะ เออย่างไปบ่เอาไปเลยฮันเดี๋ยวแม่มาเอาที่หลัง
ว่ามาค่ะแม่ว่าที่ถามอยู่อันนี้ของพ่อ มันมีไส้สำหรับเอ็ดยนต์แม่ว่าที่ถามอยู่ว่าเอาบ่ ผ้าดีนะ
กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า เอาบินของอยู่ใส่เนาะปกติมันจะเอาบินของไว้นั่นนี่เด้ แต่วันนี้เอมม่าเป็นคนยกลง ใส่เนาะเอมม่าบินของอยู่ไหนลูก อ้าว หมดเท่าไหร่เนาะนี่เนาะ นี่ที่แม่ว่าน่ะ ชมพู่นะกินกับพริกเกลือหรือว่าต้องกินพริกเกลือก็ได้ นี่จ้านี่ชมพู่ ซื้อมาให้พี่เอส เอานี่เอสกันอยู่ข้าวเอากุ้งไปซะก่อน เอากุ้งไปของนากุ้งนี่เห็นปะ เอาไป เพราะว่าข้าวบ่นี่เฮ็ดบาร์บีคิวซะก่อน
อ้าว เอ็มม่าหนูไม่เห็นบิลควิทเทียนหลิงเหรอ ควิทเทียนหลิงอ่ะ ไม่ ที่จริงเขาจะใส่ในถุงให้นะ สรุปแล้วแม่เอ็มม่าก็ไม่ได้เช็คดูนะจ้ะเช็คดูของว่าหมดเท่าไหร่อ่ะจ่ายตังไปเท่าไหร่ ขี้เกียจเช็คจ้ะปกติเขาจะใส่ถุงให้นะรอบนี้ไม่มีเลยอ่ะถ้าว่าทำหายทำหล่นเสร็จรถก็ไปหาแล้วไม่มี กลับมาบ้านก็ต้องมาเก็บเสื้อผ้าก่อนจ้ะเพราะว่าจะก่อไฟเดี๋ยวควันไฟมันจะโดนเสื้อผ้าเหม็นเราจะปิ้งย่างกันอีกแล้วจ้ะวันเนี้ยก่อนจะกลับไทยรวมตัวกันอีก กับโอ้ยเฮาสิได้กลับไทยแล้วโอ้ยจะไปกินบักลายอยู่เมืองไทยอะนะให้อ้ายกิน
Ja, kan du få den?
บ่
Nei! Nei!
ปูไทยนั่นแซ่บนั่น เอมม่า ของเอมม่านั้นแต่หนูแบ่งพี่เอสชิมก็ได้ว่ามันเผ็ดไหมให้พี่เอสอันเดียวพอ บ่แม่นซบเฮาสิไปกินกับมาม่าเกาหลี หรือว่าหมูกระทะ เอาหยัง เอาก็ออยกับเอมม่าเลยแบ่งกันฮะนะ
Det var aldri min, altså.
ฟิลิปป่ามาแล้วจ้า เดี๋ยวพี่ออยจะพาฟิลิปป่าออกไปเล่นข้างนอกบอกด้วยจังไดใส่เสื้อผ้าให้น้องนุ่งนั่งนุ่งนั่งอยู่จ้า
Og så inn med armene.
น่ารัก
Inn med armene. Tullejente. Inn med armene. Pappa kommer etterpå. Ja.
ว้ายจะมันเบา <laughs> ฮายา
Jeg kommer ikke.
ยายเค็มอีกเกีย โอ้
Tusen takk.
ฟิลิปป่าจะไปข้างนอกเหรอ
Ja.
อ๋อยายเข็มไปด้วยได้ไหม
Nei.
ว้า
Det er etterpå. Det er kaldt.
ดู
Det er
เวย
kaldt.
Kan I bli med ut? Nei, etterpå. Det er kaldt ute.
Er det kaldt ute?
อันนี้บาร์บีคิวจ้ะ รอการเสียบบาร์บีคิวเนาะ แล้วก็ไปดูว่าเด็กเขาจะไปข้างนอกกันใส่เสื้อผ้ากันจ้ะ ไม่ของหนูได้แล้วอันนึง อันนี้เอาไว้เวลามารีน้อยกับหนูมาเล่นด้วยอย่างนี้แหละเห็นไหมมันก็ต้องใช้ยืมกับโซเฟีย อันนี้ก็พอดีไงมารีน้อยกับแพทริกมา อันนี้เวลาได้เวลาที่เด็กน้อยจะไปเล่นข้างนอกด้วยกันเนาะจ้ะเนาะ พากันไปเดินเล่นข้างนอกแล้วจะกลับมาจ้ะเดี๋ยวแม่อาม่าก็จะก่อไฟไว้รอเด็กน้อยรอให้เป็นถ่านก่อน ถึงจะปิ้งย่างนะจ๊ะเนาะจะบาร์บีคิวอ้าวไปเดินกันมาแล้วเหรอ โอ้ โอ้ไปเล่นที่ไหนอะ โอ้ยเหรอโอ้บ้านใหม่
เอาไว้
เออเอาไว้เอาน้อง น้องแอบไปเล่นอีกแล้วเหรอเออเอาไว้มาสักวันว่า เพิ่นห่วงของเพิ่นย่าน้องเฮ็ดหัก โซเฟียนั่นใส่กระโปรงงามว่ะอ่อย งามเนาะน่ารัก สาวเกาหลี สาวเกาหลี
ใส่กุชชี่
เออ กุจจี กุจจีก๊อปก๊อปเกรดเอค่ะ อย่าตีก้นบอกแล้ว อันนี้ โอ้ ของพี่ออยใส่หัวหอมใหญ่ด้วยจ้ะเนี่ย คนละ5 ไม้แล้วก็ของพี่เอสนี่ไม่ใส่หัวหอมใหญ่เพราะว่าไม่ชอบ ส่วนของคุณสาเอาไม่เผ็ดเนาะจ้ะเนาะเนี่ย แล้วก็อันนี้จะเป็น พริกหม่าล่าน้ำหวานเอามาให้ก็เลยจะใส่ของพี่ออยของพี่เอสจ้ะของคุณสาใส่บ่ได้เด้อแล้วสิ เหมือนเผ็ดส้มตำตี 1ตี 2เคยไหมเผ็ดส้มตำตี 1ตี 2อ่ะ ถ้าคนมีลูกมีผัวจะรู้เนาะ เอาทำไมแม่เอมม่าซีดซีดดังจังเลย ไม่ใช่เพื่อนบ้านเขามานอนบ้านเขาเหรอเออบ่มีเนาะเห็นควันนึกว่าควันออกจากท่อ ปล่องไฟ อันนี้ก็ของย่างของ พี่อะไรก่อน อันนี้ของพี่เอสก่อนจ้ะไม่มีหอมนะไม่มีหอมหัวใหญ่ ใส่ลงไปจ้ะแต่ย่างวันนี้ช้ามากเพราะว่าเห็นไหมรุ่นฟืนมันใหญ่เกิน ย่างได้แค่ฝั่งเดียวจะอีกฝั่งหนึ่งย่างไม่ได้เลยเพราะว่ายังเป็นฟืนไม่ได้เป็นถ่านไม่มีความร้อนนะจ๊ะเนาะ ย่างแต่ตุนสว่างจนว่ามืดพี่น้องเอ้ยยังไม่เสร็จอีก แล้วก็จะใส่พริกของหม่าล่าจ้ะเนี่ยที่น้ำหวานเอามาให้ ก็ใส่ไม่เยอะหรอกเพราะว่า เห็นเขาบอกว่ามันเผ็ดมากเนาะก็ใส่ด้านหนึ่งนี่แหละให้พี่เอสใส่ให้พี่ออยด้วย
ของออยมีหอมเด้อหาไม่ ของเอสน่ะมี
เหมือนเส้นมันตกใจอะไรสักอย่างนะนี่กุ้ง <laughs> เส้นมันตกใจอะไรเหมือนขนลุกเลยอ่ะ แค่เส้นก็อร่อยแล้วน้ำหวาน มา ไง ผักสวยมาก
จองมัน
รุนแรงเจีย ว่าทำไมมันรกจังเลยข้างหลังข้างหน้ารกหมดเลยบ้านใครอ่ะไม่ใช่
ปิดพุงก่อน
<laughs> หมายถึงกองอ่ะ
ปิดพุงก่อนนะ
บ้านใครโอ้ยคุณแม่ไม่มีพุงเลยค่ะไม่ต้องปิด
พูดนะ
โอ้ยน้ำหวานดูเอารองเท้าไม่ใหญ่
เอาไข่เวสได้พอดีสองอัน ก็คือไว้นะเออ ตายไม่ตาย
ป้านะ
เออเออ
อันนี้ให้ลูกกินธรรมดาไม่ต้องใส่อะไร
อีล่าเก่งเก่งมากเลย แค่อันนี้มันก็หอมแล้ว
มาชิมน้ำจิ้มให้หนูหน่อยนะ
เออซิมกับทีรักหยอดที่รถใส่นั่นแหละไม่ได้ยากเลย
เป็นกุ้งกินแล้วซิม
<laughs> ใส่ไออ๋ออันนี้เราค่อยพันเอาเนาะไอผักหอมป้อมไหมเออแฟนลวกปากหรือเปล่าเผ็ดเผ็ดไหม
ใช่ใช่ เผ็ดอยู่นะหนูใส่พริกเยอะอยู่
ใช่ไหม
แต่ว่ามันต้องนี้แหละมันต้องเผ็ด
จิตจัด อันนี้แบบนักกุ้งทำแบบนัวเลยใช่ไหม
นัวแล้ว
ถ้าใครอยากเพิ่มก็คือแค่
ใช่
อะไรนะพริกแล้วก็มะนาวแค่นั้น
ถ่านไม่ได้ดังใจเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าฟืนมันดุ้นใหญ่เกินเนาะ มันไม่ได้เป็นถ่านไหม เลยย่างได้แต่ฝั่งเดียวแบบนี้หัน อันคุณสาก็บ่ได้กิน คุณสาก็เลยกินในราดหน้า ราดหน้าน้องกุ้งจ้ะ เพราะว่าถ่านบาร์บีคิวมันได้ แต่ของพี่เอสพี่ออยนี่ก็ยังไม่สุกเลยเนี่ย ของคุณสาก็ยิ่งยังไม่ได้ปิ้งไม่ได้ย่างเลยเนี่ย โอ้ย
อีเลียนาขอมานอนด้วยกับเอมม่า 2 วันที่แล้วก็เลยว่าเออมาก็เลยมาแล้วนะ ไอ้น้อยมาส่งเมื่อกี้นี่ แต่ว่าไอ้น้อยไม่ขึ้นมาจะกินข้าวอิ่มแล้วกลับไปบ้าน บอกว่าให้ขึ้นมากินข้าว มาเอมม่าอย่าทำอย่างนั้นมันจะพังลูก แพทริกขึ้นมาหรือยัง เออ ต้องเข้ามาเพราะว่ามันไปเสียงดังข้างนอกเดี๋ยวเขาว่าเอา อีเลียนา โซเฟีย เอมม่า เอ้ย อย่าโยกนะลูก อย่าโยกนะ เดี๋ยวมันพัง อันนี้ทอดปลาทูจ้ะ น้องกุ้งเป็นแม่ครัว เพราะน้ำหวานกิฟตังให้กุ้งซื้อพวกอะไรก็ได้มาทำกินจ้ะ ปลานิลปลาทูแล้วก็อย่างอื่น อย่าทิ้งถาดมานะ เอาไปทำคอนเทนต์
เอาไปแหละ
น่ารักดี เวลาคนไทยมาเที่ยวหากันรองเท้าเยอะมากจ้ะ ขนาดฟิลิปปาแล้วก็พ่อแล้วก็แม่ฟิลิปปากลับบ้านเลยจ้ะ แล้วน้ำหวานจะกลับมาใหม่
เหลือปลาทูนะ
เหลือปลาทูเตะ ไม่ได้ถ่ายไม่สวยเลยกล้อง
สวนกันไปสวนกันมาแหละน้ำหวาน
มาเด้อจ้า มากินเมี่ยง เมียฝรั่งกินเมี่ยงจ้า เมี่ยงปลาทู สามเข่ง แพทริก แล้วก็เมี่ยงปลานิลจ้า แล้วก็จะมีกุ้งด้วยจ้ะ กุ้งลวก กุ้งลวกก็ห่อเมี่ยงจ้ะ กะแซ่บเด้อ ห่อเมี่ยง
น้องออย
มากินกะปิกะ กับบักถั่วฝักยาว
ซื้อมาใหม่อยู่นะ มะม่วงเปรี้ยวนะ
ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้าก็มีจ้ะ
ไม่เอา ไม่เอานะ ไม่เอา เฮ้ย
อันนี้ราดหน้าจ้ะ ราดหน้าราดหลัง เฮียงอ้วนเฮียงมานั่งใกล้กล้องมัน <laughs> ขู่หลู่อยู่เลย ไม่ได้คอลอยแล้วน้ำหวาน
คือบอกว่าแอบแบบบีบ
ให้กลุ่มบีบให้มันน้อยเตะ บอย่านเขาเห็น เผื่อแบบมันดังแล้วน้ำหวาน ถ้าดังแล้วเขาเห็นตัวจริง <laughs> ก็เป็นอย่างซี่ กินไปก็เม้ามอยจ้ะพี่น้อง เม้ามอย หอยเมียงภูก็ว่าไปเนาะจ้ะเนาะ
รู้นะ แต่ละคนที่เขาแต่งงานมาเขาก็มีครอบครัวดีๆ มีความสุขเนาะ
สแตนเลสมันทำมาไม่เหมือนกัน
Du kan bære på loftet og ikke finne opp.
เพราะว่าคาเมื่อกี้มันไม่อร่อย มันไม่หอมถั่ว ขำคุณสาแม่เอม่าพี่น้อง มาแอบดูกล้องว่าแม่เอม่าตั้งกล้องทำไม ตั้งกล้องดูตัวเองกินข้าวเหรอว่าซั่น
ก็เป็นข้าวไปแล้วมันเนาะ
โซเฟียบอก
เอาจะใส่หมดไหมนี่
กุ้งตาโอเวถามว่าเธอจะเอากลับเมืองไทยเหรอว่าซั่น ว่าแม่นของสันของกุ้งสันดอก
Kan jeg
Har du sånn der seaweed?
เอาข่อยเอาตะกร้าข่อยไปแล้วข่อยลืม
ปลาหมึกปลาหมึกจ้าปลาหมึกตัวใหญ่ๆจ้า แม่
ไป
กินครอบครัวสองครอบครัวสามครอบครัวจ้ะ
Spicy
ปลาหมึกแช่ช่องฟิต ตัวละ500กว่าโคนนี่แหละจ้ะ ว้าว คือเต่าเนาะ อันนี้ทางหนวดจ้ะ เหมือนเต่ามากเลย
ปิดค่ะ
เฮ็ดยังวะ
กินแล้วก่อน แม่ข่อย
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดหยัง
นาวานก็นาวานก็กลับแล้วจ้ามื้อนี้จ้ะปาร์ตี้เหมือนเดิมจ้ะน้องฮาวายปาร์ตี้อาหารดูหุ่น ดูหุ่นพี่ก็รู้แล้วจ้ะปาร์ตี้อาหารที่ปาร์ตี้บ่อยๆนี่ไม่ใช่อะไรนะน้องฮาวายปกติไม่ปาร์ตี้บ่อยนะพอดีจะกลับเมืองไทยจ้ะเพื่อนก็เลยมาเล่นด้วยปาร์ตี้บ่อยๆนะจ้ะวันนี้น้องกุ้งมาน้องกุ้งกับเฮ็ดราดหน้าแน่ราดหลังแน่แล้วก็ ทำเมี่ยงจ้ะเมี่ยงปลาทู เมี่ยงปลาทูแล้วก็เมี่ยงปลานิลจ้ะกะแซ่บแล้วกับแม่เอมากกับเฮ็ดบาร์บีคิวให้ลูกแล้วฝรั่งสามคนน่ะก็กินเมี่ยงกันหมดเลยเออกินเมี่ยงแล้วถ้ากินราดหน้ากันหมดแต่น้องกุ้งก็จัดเต็มราดหน้าก็ใส่ทั้งเนื้อ แล้วก็ลูกชิ้นจ้ะเออใส่เนื้อลูกชิ้นน้ำ
Nei.
ได้กินแบบนั้นแซ่บไหมเอาจานมาแม่ใส่จานกินเป็นจะบอกคือเราเคยกินเมืองไทยนะ
Bare spise.
โอ้ยมันเยอะอยู่อีเลียนะ อย่ากวนซื่อๆเนี่ย
La de så hvit da?
Hvorfor tar jeg ikke på her sausen?
นี่เอานี่
Det er jo ikke du heller. Du får ta
เอาเยอะ
โซเฟียจะนอนอีเลียนาจะนอนไหนวันนี้ห้องเอมม่า
สามสาวสามสไตล์ โซเฟีย อีเลียนา เอมม่า
Den tok den inni for å kaste den, bro.
เขาจะเอาทิ้งให้มัสวินแล้ว มันซูแล้ว
เรียนนะนั่นมันเสียแล้วลูกไม่กินแล้ว
ไม่แม่จะเอาแต่อันที่มันไม่เปรี้ยวให้ อันนี้เปรี้ยวก็ไม่ให้ มาญาติมัสวินตาย เอาอันเสียให้ เปรี้ยวไหม ถ้าไม่เปรี้ยวก็กินได้เลยทั้งนั้นนะ
ไม่ต้องกินแล้วมันจะต้อง
อ้าวอยากเนาะเพราะเราผสมเนาะ
มีแต่ดีๆกินให้วันเสาร์อ่ะวันเสาร์วันสุดท้ายต้องแพ็คของมาเด็ก
มืออื่นอีกกระเพกเลย
แค่ของมือเดียวแล้วเออ
ไม่ใช่ก็ให้เราเล่นวันอาทิตย์ไม่ตกลงวันไหนไปแม่วัน31เหรอ
เออ
ไปออสโลเลยเหรอวันอาทิตย์ที่น้ำหวานพูดจริงอ่ะ
อืม
โซเฟียโซเฟียอยากเสริมสวยป้าเข็ม แต่บอกว่า ผมป้าเข็มมันบางมันน้อยว่าซั่นบ่เจ็บเฮ็ดแห้งๆเลย เออบ่เจ็บค่ะ
Du, what the?
แน่แน่
Unnskyld hvis det er vondt.
แล้ว กุ้งจะไปแล้วเหรอ
เด็กน้อยกอดกันจ้ะจะได้กลับไทยแล้ว
Ha det. Ha det.
เอ๊ะทำไมไม่กอดเอไม่ให้เอเลียนาด้วยอ่ะ
Emma, Emma,
กอดพี่เลียนาด้วย
อ๋อเอเลียนาไม่ได้กลับไทย
Emma, Emma gir stor klem på meg. Emma
ใช่ใช่
จะไปแล้ว
ว่าจะ กลับไทย
Ha det. Ses i morgen.
ไปทางนี้โซเฟีย กุ้งแกดูมันจะเดินไปทางไหนอะ เมื่อคืนนี้หลังจากไอ้เพื่อนๆกลับแล้วเนาะจ้ะโซเฟีย กกอดเอมม่าว่าจะกลับเมืองไทยแล้วแบบอาจจะไม่ได้เห็นนานเนาะ2 เดือนเป็นคิดฮอดกันจ้ะก็ว่าจะทำคลิปว่าซื้ออะไรมั่งเนาะเมื่อวานเนี่ยแหละ ที่ว่าไปซื้อของ แต่ว่า บ่ไหวจ้ะเหนื่อยเหนื่อยมาก เหนื่อยเพลียง่วงนอนนี่แหละก็เลยให้มาดูตอนเช้าได้จ้ะเด้อก็จะมีของที่ซื้อฝากก็จะเป็นเม็ดจ้ะเม็ดผักเม็ดดอกไม้จะต่างๆ เห็นไหมเนี่ย เยอะเลยเนี่ย ไปฝากญาติมั่งฝากเพื่อนฝากน้องนุ่งมั่งจ้ะแล้วก็อันนี้น่ะมันเป็น ฟักทองที่ว่าซื้อทางภาคใต้ผมซื้อมานึ่งกินนึ่งกินแล้วแม่เอมม่าก็เลยลองเพาะปลูกที่บ้านแล้วมันขึ้นเดี๋ยวจะคิดว่ามันขึ้นดีอุ้ยตายมันขึ้นดีว่าสั้น มันเรียกอะไรภาษากลางอ่ะ มันเกิดบอกพี่น้องดีกว่าที่เราซื้อหรือเปล่าจริงๆแม่ก็เลยต้องเอากลับเมืองไทยด้วยแล้วก็อันนี้เป็นแตงที่ซื้อมากินเองด้วยจ้ะ แตงไทยบอกก็เลยจะเอากลับน้ำจ้ะนี่แหละของที่จะฝากแล้วก็เสื้อผ้าที่ว่าจะไปซื้อเสื้อผ้าให้แม่ เพราะว่าแม่อยากได้เป็นเสื้อกันหนาว แต่ว่าเป็นขนเป็ดนิ่มๆเพราะว่าที่บ้านเรามันหนาวไม่มากใช่ไหมหน้าหนาวจริง แต่ว่ามันจะหนาวเท่ากับเป็นหน้าใบไม้ผลิแล้วก็ใบไม้ร่วงที่นอร์เวย์จ้ะก็เลยบอกอยากได้หนา แต่มันไม่มี มันไม่มีแล้วก็คุณแม่น่ะ ไม่เอาแบบว่าตรงอย่างนี้ได้จ้ะทรงเสื้อน่ะรูบอเพิ่นอยากได้แบบพุ่นน่ะเว้าเอวพร้อมเด้ งวดก่อนก็ไปดูให้ที่หมู่บ้านไอ้น้อยเอ็นเซอร์เกนก็ไม่มี แล้วก็ไปดูอีกก็ไม่มี แต่ว่า อันนี้มันหนาเกินก็เลยเอาเองแล้วคุณแม่เขาสายธรรมะเนาะสายธรรมะเหมือนแม่เอมม่านี่แหละจ้ะแม่เอมม่าก็เหมือนแม่สายธรรมะได้แม่ สีขาว อยากได้สีขาวพูดเด้เข้าวัดน่ะเนาะก็เลยว่ามันบ่มีงวดก่อนก็ซื้อให้แล้ว แต่ว่ารอบนี้ก็ไม่มีแล้วทีนี้ก็ไปเจอตัวนี้แหละแต่มันหนาก็ไม่ให้แม่หรอกมันหนาแล้วพอดูราคาน่ะพี่น้อง เวลาลดมันเหมือนแจกฟรีที่เคยบอกนั่นแหละ ราคา1,399.90เนี่ย ประมาณ1,400เนาะจ้ะ เนี่ยลดแล้วมันเหลือแค่300แม่เอมม่าก็เลยเอามันก็เลยซื้อใส่ตัวเองนะจ๊ะเนี่ยแล้วก็ได้เสื้อเอมม่าเสื้อเอมม่าตัวหนึ่งเอมม่าเอาไปใส่แล้วแยกออกแล้ว แล้วก็กางเกงตรงนี้ก็50โคนเกงยีนยืดเอมม่าบอกว่าไม่ใส่ที่นอร์เวย์ว่าสั่นก็เลยว่างั้นหนูใส่ที่เมืองไทยได้ไหมก็จะเอากลับไทยด้วยจ้ะอันนี้ก็ราคา 700นะพี่น้องเห็นมา700ก็เหลือ50โคนมันลดเหมือนประมาณว่าเหลือไซส์เล็กสุดอะไรประมาณหรือไซส์ใหญ่สุดเลยจ้ะไม่ใช่ของเขาไม่ดีนะ แล้วก็นี่จ้ะที่ได้มานะ ก็มีของแม่มั่งของลูกมั่ง นี่แหละจ้ะของที่ได้มาเนาะอยู่ร้านบิยองจ้ะ บิยองบิยอนบิยอง หมดไป603โคนจากร้านเสื้อผ้าแล้วก็อันนี้ไม่ได้คิดว่าเท่าไหร่เนาะมันก็จะมีซองละ15 20 30โคนอะไรจ้ะแล้วจ้ะแค่นี้เลยนะจ๊ะพี่น้อง ขอบอุ้ยตายนี่ไง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิงมารับชมคลิปแม่แอม่าด้วยจ้ะ ใกล้อีสเตอร์แล้วเออไม่ใช่ใกล้อีสเตอร์แล้วเนาะเราก็ต้องกินนะจ๊ะ เราต้องกินเอง กาแฟใช้แก้วเหลืองจ้ะแต่ว่าเสื้อแดงจ้ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย Ja, du kan bara starta lite nu. บอกคุณสาว่าเธอเอาเสียงลงให้สันได้บอ3 นาทีเพิ่นก็เลยว่าเออวันนี้เพิ่นเอาเสียงขึ้นให้แล้วจ้ะคุณสาวน่ารักอ่ะน้องฮาวายรักผัว
Hi, Chief. This is Snowden's niece, Carolyn.